ยาว หนักมากกูเตะไอ้สัตว์
เอมาเอมา
เออะ มันวันละสองดอกโปรไง ใครบอกวะ
เอาแล้วไอ้ไอ้จ่าจำรูนไอ้ มึงทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ดูปืนไอ้จอยดีกว่า แล้วก็บอกหมูหยุดปากมาก
Bomb has been planted.
เอาใหม่มึงเอามึงเอามึงมึงอัดคลิปใหม่ดิ มันออกแล้วมันออกแล้ว
เออมันออกไหมวะ
Bomb defused.
โอ้เล่นกำลังมันๆเลยเฮีย
นี่ไง
Mission success.
มาแล้ว
ไอ้ไอ้ก้อนหลบดิ
Headshot.
มาข้างในมันเอา
เอมาเอมา นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะลั่นหนึ่ง
ชนะเราไอ้เหี้ย
Chain headshot.
โอ้โหไหนวะ
ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
มันเลย
นอกไม่มันเลยเนาะ กูสาค่าสองตายสุด
Headshot.
ร้อยแปด เฮ้ย
เอ้า
Double kill.
อยู่เกิดอยู่เกิด
ไหนวะ
ยิงกับดากอนอยู่ดากอนได้แล้ว
Triple kill.
โอ้โหปล่อยมันมามั่งเออไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูบุกฐานแม่งเลย
โอ้มาแล้วครับผม นี่แหละเหยื่อชิ้นใหญ่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจะขึ้นที่หนึ่งตอนนี้อะ
คอยดูกูแล้วกันปาล์มพูดมากจัง จริง <laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้จอหลังอะ
ไหนวะกูไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
เอหมดแล้ว
กูว่ากูเห็น
ไหนถามมึง
เอหมดแล้ว
ฐานเราไม่ใช่ฐานมัน
เอ๊ะ
ไอ้ฐานมันไม่ใช่ฐานเราอยู่เอแล้วไม่ใช่เหรอ
เออกูอยู่เอเนี่ย
Double kill.
อย่ามันไม่แบ่งกูเลยเหี้ยก่อนเนี่ยควย
Triple kill.
ถอนของเหอะโอ้ น่าหี
มึงเข้ามาทำไมอีกไอ้โต๊ด
ตัวนึงอยู่ไหน
อะไรเนี่ย
นาฬิกาครับ
มองอย่างเนี่ย
เก็บเก็บเพ้อเก็บเพ้อ
มองก่อน
โต๊ด เออทีโต๊ด ทีทีโต๊ด
ปู งปูงส้ไนลั่นครับ
โอ ยจ้า
บอกดิคุย
กูแม่งตกอันดับเลยเนี่ย
ดังๆคุย
น่ารักเว้ย
ในลั่นครับ
ไอ้สัตว์อย่ามึงจะตบหัวกูทำไมเลย
<laughs> เด็กตัวหัว เออ แล้วไอ้ปา
เจเทคลั่นครับเจเทคครับ
ไอ้โต๊ดไม่อยู่เฉยเหอะมึงก็ลื้อทุกทั้งบ้านนู้นบ้านนี้เลยเนาะ
ปล่อยมาครับปล่อยมันมา
ปา
เอไปเอแล้วไปเอแล้วไปเอแล้ว
ไม่แบ่งกูอีกอ่ะ
สไนจะลั่นแล้วครับปล่อยมาครับ
อีกแกไอ้เหี้ยไม่แบ่งกูอีกแกพวกมึงไอ้เหี้ยหน้าหี
ปล่อยมาครับเดี๋ยวจะสไนจะลั่นแล้ว
เฮ้ยไอ้กอนไอ้กอนอยู่นี่อยู่นี่เออเลี้ยวซ้ายไปประตูดากอนปะทะแล้ว
โอ้
Blue team win.
โอ้
สัตว์เอ้ยไม่ได้ยิงเลย
เอาพวกมันเพิ่งมาคบกันเนี่ยเฮีย
เตะว่าเตะ
เออ ไม่เตะหรอก ดู
หลับสลับบอกมัน เดี๋ยวสไนลั่นเลย
ไม่ต้องหลับก็ได้จริงๆไอ้แม็กบอกแล้วไอ้เหี้ย
ตายอ่อน
ไม่บอกให้มันสลับอ่ะ
หนักมากกูเตะ
ทำไมต้องเตะเลยอะ
ตามกูมาอ้าวไอ้เหี้ยใจต้องการจ่าย
ไอ้เหี้ย
ตามกูมา
ไปตามมาตามมา
โอ้ยพวกหวย
เอ้ยตามตามมาตามมาจอน
เอ้ยเออตามมาตามมา ร้องหัว
ดากอนนะดากอนนะ
ตลอดสี่สี่นั่นแหละ
วางเฉย
เดี๋ยวมันหาว่าเดี๋ยวมันหาว่าลุมเฮีย หนักมากหนักมากเตะ
เฮ้ยยกเลิกมาก่อนดิ
ไม่เอา
เอาเอา
เออลุมแม่
ดูเล่น
คนดึง เอ้ย
เฮ้ยกูขอเช็คขอขอลั่นเดือตัวเนี้ย
ดังๆคุย
ไป ไป
เว้ยสัตว์
หัวน้ำเงินด้วยสองคนมันเลยดิอย่างเงี้ย
เปเองนะ
ได้หนึ่งตัวเว้ย
ไอ้เหี้ยจ่า
ไอ้เหี้ยแม่งคือสถิติการได้ด้วยเหี้ย
Helmet protection.
ก็ได้ไง
เฮ้ยเลือดกูร้อยยี่สิบกูเพิ่งสังเกตเห็น
นี่ละติดติดเล่นจัดไอ้เหี้ยจ่ามึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูกูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะยิงให้หมดเลยเหี้ย
อ่ะดูดูดู
ไอ้ก้อน
บอกมันบอกมันให้มันมา
ไอ้โต้ยจะได้ทำควยเลยวะ
บอกให้มันมาบอกให้มันมา
ไปไหนแล้วจ้ายิงกับมันดิ
เดี๋ยวดิกูจะไปอ้อมมัน
อ่าไอ้เหี้ยอ่ะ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 ไม่ได้เรียตายซัมเมอร์ดีตรงไหนวะ
นั่นไหนล่ะกูวางแม่งเลยสัตว์
ปังตาย
เจ้ามีดไปเหลาหัวสักหน่อยอยู่ไหนวะ
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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  เอา แม่งออกไอ้สัตว์
ออกทำไมเอ้าไอ้เหี้ยมึงลุมเพื่อนมึงอีกนะ รักกันมากเลย
ระวังนะจอนจอนระวังนะ
แค่ไหนรักกันมากเลยไม่เข้ากันสักคนเลยเดี๋ยวก็เข้าออกออก
เออ <laughs> ความใจร้ายของจ่า
มันอยู่ไหนอ่ะ กูยิงมันอยู่ มันอยู่ไหนสัตว์จะยิงเอ้าอะไรวะ
อะไรใครใครโผล่
ฮะ
โอ้กูศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยเหี้ยขอละตัวเออโอ้
เดี๋ยวกูเล่นในนี่ดีกว่า
มึงนั่งเฉยๆเฮ้ยไอ้โต๊ะ ไว้แล้วจะเล่นเงี้ย จะเล่นเหรอ ก็บอกว่าเล่นไม่ได้มันจะไม่ปรับให้เล่นถ้ามึงเล่นเด็กน้อยเล่นไม่ได้หรอก
ลอกเด็กไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ร้อยล้าน
มึง
กูให้น้องกูเล่นมาละ
มึงฆ่ากันเลยค่ะ
มึงมานั่งมาอ่ะ เอามึงจับเมาส์ มึงจับเมาส์มึงจับเมาส์จับเมาส์
มันนั่ง นั่งรอนะ
แล้วมึงกดมูฟได้ตอนคุย จับ ยิงตัวนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนกูตายก่อน
ปัง
แล้วมึงก็เดินตัวนี้ เดินตัวนี้เดิน
เฮ้ยกูวางเอนะ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แต่เพื่อนเดี๋ยวมึงรอเพื่อนกูตายก่อน
เอ้าไอสัตว์ใครวางวะน่ะ
โอ้ยหมูหมากาไก่
เอ้า ไอสัตว์ศูนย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 ์
อ่ะเฮ้ยกูจะให้น้องกูเล่นเลย เอา
ตายหนึ่งเลยครับ
มึงจับเมาส์ เดิน เดินดิจับเมาส์ดิ
ขอได้ไหม
เออแล้วมึงก็เดินเดินเดินตัวนี้ เดินนี่เดินเดินเดินตัว W เนี่ยนี่ตัวสีส้มเนี่ยกดเออ มึงจะแหงนหน้าแล้วมันแหงนลงดิแหงนลงแหงนลง ไปมึงไปนั่งเฉยๆไปมึงไปยืนดูดีแล้วไป ไอ้เหี้ยแหงนซะ
กูดันกูดันบีแล้ว
ควันดำปี
โอ้ตายเลยไม่น่าห้าวเลย เออ <laughs> เรียกผีจะหมดเลยอ่า
ไอ้จอไอ้ก้อนเนี่ยดันเอมึงมึงไม่ดูหลังให้กูเลย
<laughs>
เฮ้ยห้องห้องไม้ห้องไม้จีนขึ้นห้องไม้แล้วนั่นจีจ๋า น้องกร
ไหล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 
น้องกรตามแล้วจ้าน้องกรมีด
โอ้เฮ้ย และใครยืนดูกูตายวะนะ
เออ
ไอ้ยาหีกูไม่เล่นเลยสัตว์ เอะโอ้ยเหี้ยปรับไม่ทันอีก ไม่ให้ไม่ให้ไอ้สัตว์เงินหายวะ
ปั๊บปะเล่บุม
นี่แน่
บุมบุม
เอาว่าก้อนปืนปืนโค้ดเอาว่า โอ้ แรงนะเว้ยไอ้เฮีย
ไอ้กองหน้ามึนยืนดูกูตายเนอะไอ้เหี้ยกูว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนไอ้สัตว์
<laughs> แล้วก็ลอยหลัง
อ้า แง่พุงไก่กูเลยเฮีย
เอ้า ตายต่อเลย
อะไรอะกามกอนอะไรอะกอนเล่เอ้ยกอนอะไรวะ กอนอยู่ในห้องน่ะห้องบีอะ ห้องเราอะ
ห้องบีเฮียอะไรกูอยู่ในห้อง
ห้องเราอะ
กูหลอกไง
ห้องเรา <laughs> กูหลอก
Bomb has been planted.
มาแล้วมาแล้วกอนมาแล้ว
เฮ้ยมันวางเลยก่อน ที่เป็นโจเนี่ยลืม
มาแล้วกอนมาแล้วไอ้ปามาแล้วปามาหลังมึงอะปาหลังมึงหลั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 ง หลังอีกหลังอีก
ไอ้เหี้ยหน้ามึงที่บ่ายกูเหลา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 
มาที่ได้
เฮ้ยเย่เหรอเย่เหรอเย่เหรอ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูเดินไปไหนไม่ได้เลยวะ
Triple kill. Red team win.
เหี้ยหีกูฆ่าสูงตายสอง
เดินเตะเองมั้ง
ไอ้โจ๊มึงเฉยเถอะ กูกราบแล้วนะ
ปั๊มไก่ ปั๊มไก่
โอ้ยกูให้ยศดอกมาเลย
มันครบแล้วว่ะมันครบแล้วว่ะเฮ้ยมันครบแล้วเว้ย ครบสักทีไอ้เหี้ย
ครบ และเฮ้ยรักวิวรักวิวรักวิว
นี่แหละเออรับวิวรับวิวก่อนรับวิว
ครบแล้วครบแล้วเว้ยครบแล้วเว้ย
อ๋อเอ้ยกดคนไว้เหี้ย
เฮ้ยสไนไม้ให้หมดทุกคนด้วยสไนไม้ให้หมดทุกคน
กลัวสนายเว้ย
สไนไม้
โอ้โห
น้อยฟังมาไปหน่อย
มึงไปมึงไปนั่งนอกไปไปหาแม่มึงไปไป ไป เปิดประตูออกไปข้างนอกเลย เลยกูสักทีไอ้เหี้ยวันนี้มันเยี่ยวมันเยี่ยวเลยกางเกงเว้ยตามจริงมันต้องตามจริงมันถอนเกงเว้ยอันนี้ไม่เยี่ยวเลยเหี้ยบอกแม่เยี่ยวเลยกางเกง
All right, let's move out.
ไอ้ไหน
เหมือนที่หมายอ่ะ
อนุบาลอะไรไม่รู้วะ
จีนดูทนายกูจีน
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
มันมีการกินส้มหมดเลยกินส้มหมดแล้วแม่กินไหมไอ้เหี้ยส้มหมดแล้ว
โคตร
เอ้ยกูโดนลุมอะใครใครเล่นสไนวะของแล้วแม่งตายจัด
แม่กินไหม
ทิ้งขวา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 ปะปะกระตาก ปะกระตากปะกระตาก
ถอยเลย
ไอ้จอเข้าเลยโอ้โหสไนดอกเลยครับ นายโคด้วย นายโคด้วย
เอา จอนไอ้จอน
จอนเอาว่ะจริงกับจอนมันเข้ามาเอ้าไอ้ควายเดินมาเก็บปืนมึงมึง
เอา
มึงโง่หรือเปล่า
เอาอยู่ไม่อยู่
เอ้ามีดก็มี
อยู่ไหนอยู่นี่
ไอ้จีจีไม่เล่นอะ ตัวปิวเลยอะ
มันเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัส
มันที่หมายอ่ะ เอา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 ยังไงเฮียเอายังไง
เฮ้ยมีดมีดเลย
อยู่อยู่บนหัวกูมาแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
โป้ง
เฮ้ยชา
ยิงกูไม่โดนเลยเหี้ย
ยิงไม่ทันหน่อยอ่ะ
ยิงแต่กำแพงเนี่ยสัตว์กำแพงเป็นรูหมดแล้วไอ้เหี้ย
รู้เยอะ
เล่นพวกปืนพวกเคมันเคทูสไนมาด้วยกับแมงมันดีอ่ะ
เฮ้ยแม่กูเดินกูเดินกลับหลังวะ
มึงโง่ไง
เหี้ยติดเล่นกันอีกไอ้พวกเหี้ย
เฮ้ยกูเดินไปไหนไม่ได้เลยวะจีน
โอ้ยหัวแตกเลยสัตว์
อ้า วหัวแตก
เฮ้ยกูเดินไปไหนไม่ได้จีน เฮ้ยเหี้ย
มาแล้วไอ้หน่อยโอ้กูแตกอีกโอ้ยเหี้ยเปล่าเลย ยี่เปล่าติดแล้วลงอีกไอ้เหี้ย กูว่าได้ขำยี่เปล่าไม่นานอยู่
ตัวกูเนี่ยโปรมากชักไอ้เหี้ย ไอ้กอนโดนอ้อมนะไม่เคยดูนะ
แต่ก่อนโดนมาบวกตอนหน้าตาสองสองตัวซ้อนกันเลยกูเชื่อ
Let's go เชียเชียเชีย
เอ้ ยโอเคใครแตก
เดี๋ยวปักจุกอีกไอ้ควาย
เอ้า
เดี๋ยวไอ้บีมบอกมันบีมบอกมัน
บี บีบีบี
Bomb has been planted.
บีมบอกมัน
มาทีนี้
ไอ้
โอ้
มา
เหี้ยแม่ง
ยเรื่อง
ให้รู้ไป
ตัวดิ้งด้วยไอ้เหี้ย
ปืนไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้เรื่องปืนขึ้นมาแล้ว
โอ้โหดูดูไอ้ตัดหยามยี่หมาย
เออ
เดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ย
ลำลาลายลำนาลา
มีการระเบิดเล่นด้วยตัด
ย ลำนาลายลำนาลาย
ไอพี่มันอะไรวะ
ไอ้ยี่ปาบอกลูกลำละลายไอ้เหี้ย
มันจะ
สุด
Bomb defused.
ไอ้เหี้ย อะไร
Mission failed.
ตัวกูเดินไม่ได้อ่ะ
เอาเฮ้ย ปาเอาเฮ้ยไอ้
All right,
เหี้ย
เฮ้ยมึง
let's move out.
นี่
ดูดิ
ไอจีนไอจีนดูดูปืนกูจีน
ตัวกูเป็นไรอ่ะตัวกูเป็นไร
ไอ้เหี้ยโอ้ โหดูปืนโคตรเด้งเลยไอ้สัส เกือบลั่นเกือบลั่น มันรีบเดินออกมาไอ้สัตว์ โต้เฮ้ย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 อะไรวะ ไหนวะ
อ๋อได้ระเบิดเขาเขาได้ระเบิดพี่
เอาได้ตัวเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย มันกำลังอ้อม
คนละตัว
มันกอนมันอ้อม
แลกกันเลย ไอ้ปาล์มก่อนกูให้มึงใส่โดดลงดิปาล์มไม่โดดลงวะ อยู่ใต้ตีนเมื่อกี้นี้ไอ้ควาย
ก่อนมันอ้อมมาเร็วก่อนเนอะ
เอ้า
ก่อน
ไอ้แกงแกควาย
เฮ้ยหลุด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 ไอ้เหี้ยหลุด
มาซ้าย
เออดูดูดูติดเล่นอีกโอ้ อ้าวเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยหลุดหลุดหลุด
เอ้
เฮ้ย
ยเล่นเคทูกัน
เหีย
เล่นเค้ทูกันเล่นเล่นเคทูให้หมดเลย
มันไม่เห็นนะเนี่ยมันไม่เห็นกูอะไอ้กูลืมเปลี่ยนปืน
เร็วๆ
มันไม่เห็นนะน่ะ
เปลี่ยนตาหน้าเปลี่ยนเคทูให้หมดเลย เค ทู เค ทู เค ทู เปลี่ยนเลย
ไปไหน
เฮ้ย
มึงไม่ใช่เคทูอ่ะจอน
อย่า
ฮะ
Headshot.
ใช่
ตาหน้าไงเดี๋ยวเราตาหน้าไง
Chain headshot.
ไอ้ดีไอ้บงไอ้บนเลยล่ะ
ขอขอขอ
นี่แน่
โอ้ยมึงแย่งกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยคอยโอ้โห
เปลี่ยนแล้วนะกูเล่น เค ทู แล้ว
เออกูเล่นกันดูเหมือนกัน
อาจจะเล่น เค วัน ก็เล่นเลย
เฮ้ยกินเลี้ยงหมดทุกคนเลย
ไอจีมึงก็เล่นไนโค้ด
เออเควันเคทูได้ทั้งหมด ไอ้เช็คเช็คดิเช็คดิ
ไอจีไม่เอา
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่เอา
กูสไนโค้ดไอ้เหี้ย
อะไรไม้เหรอ ไม้โคพ่ออ่ะ
เออกูหลอก
ก่อนตัวกูเป็นไรอ่ะก่อนตัวเป็นไรอ่ะ ตัวกูชักไอ้เหี้ย
ปังกูหลอกไม่มีหรอก เหี้ยเราเลือดร้อยยี่สิบกูลืมใส่เลือดเลย
เฮ้ยขวางทำไมวะเดี๋ยวก็ยิงแม่งเลย
เอามาแล้วมาแล้ว ปุ้ม ตายตัวนึงแล้ว
เล็งไม่ได้ด้วยจังไร
ของกูเล่นได้วะเรื่องเรื่อง เออแค่กระบอกนี้กูเปลี่ยนกระบอกมา
ขอดิโอ้ขอมั่งเหอะ
เอาไอจีเปลี่ยนปืนเลย จีเปลี่ยนปืน
เอาเคทูเหรอ
สไนไม้มึงไงจีนสไนไม้ก็ได้
โอ้โหไม่ทันเมสัน
ขอเริ่มต้นน่ะ
Okay, let's go.
กูมึงไปนู่นเลยกูมานี่เองไปนู่นเลยจอน
นี่ฮะ เดี๋ยวกูไปกับมึงกูรักมึง
ขอ ตัวนี้มันจะมาตัวเดียว นี่กูยิงเซิร์ฟสองสอง สองพิมพ์ดิบได้ไหมล่ะ เฮ้ยกูเจอตัวแดงว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันชื่อออสว่ะเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เอ้ย
ไอ้จ่าเห็นกูเห็นแล้วจ้า
ถูกแล้วกูเองถูกแล้ว
อยู่ไหน อยู่ไหน
โอ้ก่อนไม่มาช่วยกูวะ ไอ้จิมไอ้จ้าไอ้จ้าเอาไอ้จีนี่ จ้าเอาไอ้จีนี่
แตก
ไม่เอาเล่นเล่นเล่นปืนนี้แน่ดีแล้ว เอาดูไอ้จีนดูไอ้จีน
เออทนายทีมมาล่ะ
ดูดู
มาพวกมันก็กลัว snipe เนาะกูอยากจะรู้จริงๆเลยเนี่ยเออที่จะโดดมายิงไอ้เหี้ยเล่น
โอ้โห
snipe ก็อยู่เล่น snipe ไม่กลัว snipe
เฮ้ยเปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืนโอเคเปลี่ยนแล้ว
เออหรือกูหรือกูเล่นซอง
Okay, let's go.
snipe ก่อนแม่งกับปืนพังอ่ะตึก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 ตักตักตึกตึกตักตัก ไอ้เมากระจอก
เป็นกับกับ
เฮ้ยมันสบายกูหมดว่ะ ฮะ เอาอะไร ฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำไปดูดี
headshot ว่ะ
ไม่เอามาอ๋อ
เอาเรื่อง
ทำไปดูดีกูนึกว่าโปรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโดนแน่เลย โอ้โหเอาคลิปมาคลิปมาต้องเจอนี้เลยพีเก้าสิบ
พ่อแม่ เหรอ
เอาไอ้ก้อนไอ้เหี้ยหน้าต่อหน้ากูเลย
เหรอ ว่า
เฮ้ยกูเองตัวเนี้ย
พีเก้าสิบไป
มาได้ล่ะ
ไอ้เหี้ยลูกปืนพกไปยิงเหรออีกเลย
อืมโอเคกินข้าวอะไร ข้าวอะไร
มาแล้วเห็นไหม
Red team win.
โอเค
โอ้ยเหี้ยเอาปืนเหี้ยไปยิงก็ชนะไอ้สัส
อืม เดี๋ยวจ้ะ
เอ้า ไอ้กอนไอ้จอน
อะไรแป๊บนึงเดี๋ยวมา เอาโอ้บอกหาพ่อกูไม่ได้ออกหาพ่อบอกหาแม่ไอ้สัส
ฟิวให้กูเล่นบ้างดิ
ไม่เอา
ทำไม
อยู่ไปหาแม่แล้วกันเดี๋ยวมาอันนึง
อย่าเล่น
ห่วงเลยที่
เล่นของมึงดิ
กูจะลองเล่นในเกมมึง
ไม่เอา
เป็นที่อะไรเป็น